เพลงของตัวเองก็ entertain ได้ร้องให้ซึ้งให้ช้าให้รู้สึกคิดถึงเพลงนี้ เพราะว่าเพลง week นี้เนี่ย บอกแล้วมันเป็นเหมือนยุคทองของแกรมมี่เลยนะยุคทองของเพลงในประเทศไทยเลยนะว่า เพลง กับศิลปินที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย เยอะมากแล้วเป็นเพลงที่น่าฟังและยังฟังได้อยู่ เพราะฉะนั้นกระบวนการทำเพลงหรือว่ากระบวนการ ปั้นศิลปินเนี่ย มีมานานแล้วแล้วก็ใช้ระยะเวลาการเดินทางยาวไกลมาก พวกเราได้ถือว่า shortcut ถือว่าแบบสั้นมากภายในช่วงนี้แล้วเรา ทุกครูเลยครูเห็นทุกครูเลยนะพยายามที่จะสอนตั้งใจมากๆเลยแล้วพวกเราก็ตั้งใจเรียนด้วยแต่ว่าเนื่องจากบางครั้ง มันอาจจะหลายๆวิชาใช่ป่ะหลายๆเยอะไปหมดเลยบางครั้งเราอาจจะ เอามาใช้ไม่ถูกไง ก็ครูถึงชอบไล่ถามไงว่าได้อะไรบ้าง ของเจมส์ได้อะไรอีกนะจากพี่เจ
ได้ feel ดูแบบ เขาไม่เห็นต้องแบบไปแบบ ไม่เห็นต้องแบบวิ่งวิ่งให้มันผ่านเวทีที่เห็นนะครับไม่ต้องว่าต้องวิ่งให้ผ่านแบบแค่เดินนิดหน่อยก็แบบ
ไม่เห็นเป็นทำอะไรเยอะแยะ ใช่
คนดูหมดแล้ว
เห็นไหมเขาใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะแต่ลายเขาเห็นไหมเวลาเขาย้วยไปซ้ายขวาเขาซอยเท้าและหน้าเขาอะเห็นป่ะเขาใช้พื้นที่นิดเดียวเองแต่ใหญ่มากเลย แล้ว แพรวล่ะคะ จากพี่เจเมื่อวานนี้
เจอเมื่อวานนี้